ตกลงของคุณหรือเปล่าคะ
ก็ใช่สิยะ นี่แกแอบเอาไปใช่ไหมถ้าฉันมาช้ากว่านี้แกคงเอาไปขายแล้วสิ
นี่ลิน
ขอเศษสตังค์หน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเศษสตังค์หน่อยฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะวันนี้ไม่มีใครใจบุญให้สตังค์เลยอ่ะ
ค่ะคุณป้า คุณป้าทำไมน่าสงสารจังเลยคะ งั้นแป๊บหนึ่งนะคะ คุณป้า คุณป้าคะ ฉันเอาให้คุณป้านะคะ
ทำไมคุณใจดีจังอ่ะ
ถือว่าช่วยๆเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
เจริญเจริญนะคะ
งั้น ขอบคุณคุณป้านะคะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ คุณป้า
เจริญเจริญนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณป้า
เอามานี่
คุณ คุณคะนี่เงินของฉันนะคุณผู้หญิงใจดีนะเขาให้ฉันไว้
อะไรนะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้เหรอเขาเป็นแม่ฉันเว้ย และฉันก็มีสิทธิ์ที่จะให้หรือไม่ให้ก็ได้
คุณคะ ฉันขอเงินคืนเถอะค่ะ
นี่ สำหรับขอทานแบบแก
จะทันเข้าประชุมไหมเนี่ยรถติดจังเลยวันนี้โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ ของใครเนี่ย ป่านนี้เจ้าของก็คงจะหาแย่แล้วเนี่ย
วันนี้ไปกินอะไรดีกัน
อยากกินผัดกะเพรา
คุณคะ
อี อย่ามาจับขาฉันนะอีขอทานใครให้แกมานั่งแถวซอยนี้เนี่ย
ป้าขอโทษค่ะคุณ แค่แค่แค่ป้าจะถามว่ากล่องเนี้ยของคุณหรือเปล่าคะพอดีมันตกอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ
ไหน อุ้ยมาดูซิ อุ้ยตายแล้ว นี่ของฉันนี่เองนี่ อุ้ยหาตั้งนาน มันมาอยู่นี่นี่เอง
นี่ลิน พี่ไม่เคยเห็นลินใส่สร้อยแบบนี้เลยนะ
บอกว่าของฉันก็ของฉันสิ
เออคุณคะ ตกลงของคุณหรือเปล่าคะ
ก็ใช่สิยะ นี่แกแอบเอาไปใช่ไหมถ้าฉันมาช้ากว่านี้แกคงเอาไปขายแล้วสิ
นี่ลิน ทำไมไปพูดกับคุณป้าแบบนั้นล่ะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณป้า
หุบปากไปเลยนะไปขอโทษมันทำไมแค่ขอทานกระจอกกระจอก ไป ไป
อุ๊ย
ขอเศษเงินหน่อยค่ะคุณ
คุณแกเอารถเอาไปไว้ที่ไหนวะเนี่ย
โอ๊ยคุณ
นี่ เอามานี่
อุ้ยคุณ เงินนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ ของผู้หญิงคนนั้นค่ะเขาทำร่วงนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปคืนเขาค่ะ
นี่พี่อย่าสารแหน่รู้ดี คนนั้นอะคือคนที่ฉันรู้จัก เดี๋ยวฉันเอาไปคืนเอง ส่วนแกเนี่ยนะ หุบปากไป ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะให้คนเนี่ยมันลากคอแกออกไปจากซอยนี้ แกรู้ไหมว่าฉันใหญ่แค่ไหนในซอยนี้อ่ะ
คุณคะ ฉันไม่รู้แล้วค่ะ คุณมาจากไหนอะแต่ฉันน่ะขอโทษนะคะ
ก็ดี ถ้าแกยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อเนี่ยนะ แกก็อย่ามายุ่งเรื่องนี้
ผมเก็บให้นะครับ เป็นไรไหมครับป้า
ไม่เป็นไร
แม่คะ แม่เรียกพวกเรามาเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็มีสิ คุณทนายธรรมรงค์คะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมทนายธรรมรงค์เป็นทนายประจำตระกูลของคุณหญิงต้องครับ
ทำไมแม่ต้องเรียกทนายมาด้วยครับ
ก็ฉันจัดการเรื่องมรดกไง ฉันน่ะมีลูกเยอะ แต่ฉันน่ะนะแทบไม่รู้เลยว่าใครอ่ะจะดูแลธุรกิจของฉันได้ ฉันน่ะนะก็เลยต้องให้ทนาย มาช่วยจัดการ คุณทนายคะ เชิญคุณทนายต่อเลยค่ะ
ครับ จากพินัยกรรมที่คุณหญิงต้องได้เขียนเอาไว้นะครับ และบริษัทลิขิตกรรมจำกัด และเงินสดจำนวน ห้าพัน ล้านบาท ขอยกให้กับคุณชัดเจนลูกเขยคนเดียวในตระกูลครับ
ให้ผมนี่นะครับ
นี่ นี่มันอะไรกันคะคุณแม่ ทำไม คนที่ได้มรดกคือพี่ชัดคะ คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่คะ
แบบนี้ผมก็ไม่ยอมนะครับแม่
แม่คะ มันเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมถึงยกสมบัติให้พี่ชัด
คุณมดครับ คือ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคุณต้องจิตเขาคิดอะไรอยู่ ทำไมให้เราเล่นอะไรแปลกๆแบบนี้ด้วย
เออ ใช่ค่ะคุณบี ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวดิ
โอ้ย
อ้าวคุณผู้หญิงมาละ
เป็นไงล่ะบี มดพร้อมหรือยัง
พร้อมเสมอค่ะคุณผู้หญิง
เนี่ยพวกเธอดูฉันสิเหมือนไหม
โอ้โห คุณผู้หญิงคะ เหมือนขอทานสุดๆเลยค่ะ
ขอบใจมากนะมด ที่ยังอ่ะหาเวลามาช่วยเหลือฉัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคะ มดน่ะก็อยู่กับคุณผู้หญิงมาตั้งแต่ยังเด็กนะคะ ตั้งแต่คุณผู้หญิงน่ะยังไม่มีลูกเลยค่ะ มดเนี่ยเต็มใจเสมอค่ะ <laughs>
เออว่าแต่คุณต้องจิตครับ คุณต้องจิตเนี่ยคิดดีแล้วเหรอครับว่าจะทำแบบเนี้ย
คิดดีแล้ว นี่แหละคือแผนการที่ฉันน่ะ จะทดสอบพวกลูกฉันว่าคนไหนอะมันได้เรื่อง
อืม
อืม
มด
ค่ะ
เงินแล้วก็สร้อยอ่ะเธอเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
อ๋อ พร้อมแล้วค่ะคุณผู้หญิง
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ย แยกย้ายกันไปทำงานก่อนดีกว่าครับ
เออเออเออใช่
เตรียมตัวกันดีกว่าครับ
เนาะ เอา
ฮัลโหล โอเค เอ่อ คุณต้องจิตครับ คนแรกเนี่ยกำลังจะมานะครับ คุณมดครับเราแยกย้ายไปเตรียมตัวดีกว่าครับ
ค่ะคุณบี
อืม
ขอตัวก่อนนะคะคุณผู้หญิง
อืม
เดี๋ยวพี่
สร้อยเส้นนั้นน่ะที่ลินเก็บไปอ่ะ พอตกเย็นมาชัดเจนก็เอามาให้แม่ฉันก็เลยรู้ว่าใครสามารถที่จะดูแลฉันได้ เพราะว่าลูกของฉันน่ะแต่ละคนน่ะ ไม่ได้เรื่อง
แม่คะ ขอโทษนะคะ หนูโลภเองค่ะ
ผมก็เหมือนกันครับ ผมขอโอกาสนะครับแม่
ตอนนี้นะฉันน่ะไม่มีสมบัติเหลือแล้วอภิสิทธิ์ในการตัดสินใจทุกอย่าง อยู่ที่ชัดเจนคนเดียว คุณทนายคะ เดี๋ยวช่วยจัดการต่อด้วยนะคะ
ได้ครับ อืม คุณชัดเจนครับเดี๋ยวคุณชัดเจนเนี่ยช่วยเซ็นรับมรดกด้วยนะครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ